สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถขุดระดับพรีเมียมที่กำลังเป็นกระแสแรงในวงการก่อสร้างยุคใหม่ นี่คือ GroundBreaker สองพันยี่สิบห้า รถขุดสายพันธุ์ใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและดีไซน์สุดล้ำเอาไว้ได้อย่างลงตัว GroundBreaker สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ไม่เหมือนใคร ตัวเครื่องใช้สีส้ม matte industrial ที่ดูเท่และดุดัน สื่อถึงพลังในการขุดเจาะและการทำงานหนักได้อย่างชัดเจน แขนรถและบูมเป็นสีเทา gunmetal ตัดกับเส้นไฮดรอลิกสีฟ้าไฟฟ้าที่ดูโดดเด่นและล้ำสมัย ตัวห้องโดยสารมาในโทนสีดำเงากระจกกรองแสงสีฟ้าอ่อนให้ความรู้สึกทันสมัยเหมือนอยู่ในห้องนักบินของยานอวกาศ ในส่วนขององค์การออกแบบภายใน GroundBreaker สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังคอนโซลควบคุมใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมหน้าจอสัมผัสและระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะ เบาะนั่งสไตล์สปอร์ตออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดความเมื่อยล้าระหว่างการทำงานเป็นเวลานาน ประสิทธิภาพของ GroundBreaker สองพันยี่สิบห้า นั้นยอดเยี่ยมไม่แพ้รูปลักษณ์เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลรุ่นใหม่ให้กำลังสูงแต่ประหยัดน้ำมัน ระบบไฮดรอลิกตอบสนองเร็วควบคุมได้อย่างแม่นยำ และสามารถยกหรือลุยในพื้นที่ขรุขระได้สบายๆเหมาะกับงานหนักทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นงานขุดดินงานรื้อถอนหรือแม้แต่ในไซต์งานที่มีพื้นที่จำกัด อีกจุดเด่นที่น่าสนใจคือระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ มีทั้งกล้องรอบคันเซ็นเซอร์เตือนระยะและระบบบล็อกอัตโนมัติเมื่อจอดเครื่องนี้จึงไม่ใช่แค่ทรงพลังแต่ยังคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้งานในทุกด้าน สำหรับใครที่ทำงานในวงการก่อสร้าง เหมืองหรือภาคอุตสาหกรรมหนัก GroundBreaker สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะและภาพลักษณ์ มีความแข็งแรงทนทานแต่ยังดูเท่และมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เรียกได้ว่าแค่จอดโชว์ในไซต์งานก็ดึงดูดทุกสายตาแล้ว ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ GroundBreaker สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถสุดล้ำคันถัดไป สวัสดีครับ